ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ ก็วันนี้ผมอยู่กับเรื่องคุณกง บ้านของคุณถูกเจ้าลูกป่วนทั้งสามรื้อค้น กลับมาตามคำเรียกร้องนะคอมเมนต์นะมะของคุณอะไรนี่แหละถ้าหาเจอเดี๋ยวเอาขึ้นไว้ให้นะครับ ก็ไปดูกันเลยไป ท้องฟ้าแจ่มใส บ้านเรือนพังยับอ่ะโอ้บ้านฉันแค่1 วันเองเพิ่งมาเช่าเอง แงแม่จ๋าแม่ไปแล้วอ่ะ คุณแม่ของพวกเธอน่ะว่ายน้ำได้ดีมากเธอจะไม่เป็นไรเธอสบายดีนะ แม่ของเด็กพวกนี้น่ะตกลงไปในแม่น้ำน่ะ แล้วครอบครัวหยางเข้าก็เห็นว่ามีน้ำวนเกิดขึ้นด้วยอ่ะ โอ้ไม่อยากจะเชื่อเลยว่า วังน้ำวนจะพัดพาวัวสองตัวไปเมื่อไม่กี่เดือนก่อนนี้น่ะ และเมื่อพบกับพวกมันก็เหลือแต่กระดูกของพวกมันน่ะ พวกหนังอะไรมันเน่าเปื่อยหมดแล้วอ่ะ เด็กทั้งสามคนนี้ช่างน่าสงสารจริงๆเลยนะ หาแม่ใหม่เลย ใช่ใช่ พวกเรา หลังแผ่นดินไหวแม่น้ำก็จะพุ่งขึ้นสูงอ่ะ ทุกคนรีบย้ายไปที่อื่นเร็วเข้า เด็กๆเชื่อไหมจ๊ะว่าป้าจินกับแม่จะสบายดีน่ะ เชื่อก็ได้ ปกป้องตัวเองไว้ก่อนนะแล้วพวกเธออย่ากังวลล่ะ ชาวบ้านใครที่ได้ยินเสียงนี้แล้ว ขอให้อพยพไปที่พื้นที่ปลอดภัยด้วยเร็วเข้า กงกุ๊บ ในที่สุดคุณก็มาสักทีนะครับคุณกง ดูหญิงชราสิครับเธอดูไม่มีความสุขเลยนะ ฉันเดาว่ามันเป็นความผิดของฉันที่ไม่ได้กลับไปหาเธอนานเกินไปสินะโอ้ เออคุณย่าครับไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับทำไมคุณถึงมาอยู่ที่นี่ล่ะครับ อ๋อปีนี้นายอายุเท่าไหร่แล้ว28มั้งครับ มีอะไรผิดปกติกับความทรงจำของคุณย่าหรือเปล่าเนี่ย นายอายุ28แล้วเหรอ แล้วเมื่อไหร่นายจะแก้ไขเรื่องการสร้างครอบครัวของนายฮะ รีบมีครอบครัวได้แล้วก็อยากอุ้มหลานก็ใช่ไหม คุณยายสงบลงก่อนนะครับใจเย็น ดูลูกพี่ลูกน้องของแกสิโจเทียนน่ะ ซึ่งอายุเขาก็พอๆกับแกได้ดูเขาที่พอมีแฟนปุ๊บเขาก็เปลี่ยนไปปั๊บเลยอ่ะ เรียกว่าไม่เห็นฝุ่นเลยอ่ะ แล้วดูแกสิโอ้ฉันละปวดหัวกับแกจริง อันนี้ย่าเลือกมาให้แล้ว แกจงเลือกจากหนึ่งในนี้ซะไอ้หลานชาย คุณย่าไม่ต้องกังวลหรอกครับ ผมจะหาแฟนให้ได้เร็วที่สุดผมสัญญา ภายใน3 เดือน ดี เวลาก็แน่นงานก็หนักมึงจะหาได้เหรอ หลานชายลูกพี่ลูกน้องของแกน่ะอยากทำอาชีพใหญ่น่ะ โปรดจัดหางานให้เขาในกงกรุ๊ปด้วยล่ะ คุณย่าครับกลุ่มของกงกรุ๊ปน่ะไม่มีตำแหน่งว่าง และไม่จำเป็นต้องรับสมัครคนนะ ฉันไม่สนแกเพิ่งจะซื้อสโมสรใหม่ไม่ใช่เหรอให้โจเทียนไปจัดการที่นั่นก็ได้ ตกลงตามนี้นะเข้าใจเปล่า แย่แฮะ ถ้าเพย์บอยอย่างโจเทียน ไปเจอเข้ากับเหลิงซีเย่แล้วก็กูโดนแย่งแน่ เชิญอยู่เตรียมรถ จะไปที่ไหนแล้วครับ ไปรับสาวๆไงถามแปลกนะ คิมอินเกสเฮาส์ ไปถามดูที่ว่าเกิดอะไรขึ้นน่ะ ครับ นี่เกิดอะไรขึ้นเหรอทำไมนักข่าวเยอะจังอ่ะ นี่คุณตกข่าวไม่ดูข่าวเหรอ มีแผ่นดินไหวที่จินเจียชุนไง เจ้าของของที่นี่เพิ่งออกจากหมู่บ้านจินเจียน่ะ หรือเพิ่งกลับมาจากการหนีออกนอกประเทศนะ โชคดีที่พวกหนูสบายดีนะแต่แม่หนูอะแม่หนู ทำไมทุกอย่างถึงโอเคล่ะ มีบางอย่างเกิดขึ้นกับเพื่อนของเจ้านายไม่ใช่เหรอ ฉันได้ยินมาว่าผู้หญิงคนนั้นสูญเสียสามีไปตั้งแต่อายุยังน้อย และยังต้องเลี้ยงดูลูกทั้ง3คนอีกอ่ะ ตอนนี้ก็โดนน้ำพัดอีกอ่ะโถ่ย หืมเพื่อนเหรอ นั่นไม่ใช่เหลืองซีเย่เหรอ ไม่ลูกๆ เดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ทุกคนออกไปก่อนนะครับ ออกไปก่อนนะ ทุกคนคะ กรุณาออกไปก่อนเถอะค่ะ เราไม่รับสัมภาษณ์แล้วอ่ะ เฉินอยู่ จัดการสิ ทุกคนออกไปเถอะครับ ถ้าไม่อยากสู้กับกงกุ๊บแล้วก็ออกไปซะตอนนี้ดีที่สุดนะ ฮะ คนซินยี่เหรอ ทำไมเขาถึงมาอยู่ที่นี่วะ โถว่าไปก็ได้ ฉันไม่รู้ไม่เห็นหรอก ฉันไม่รู้ด้วยแล้ว แค่ออกไปเร็วๆอ่ะ ฉันไม่สามารถทำให้คุณกงขุนเคืองได้ ไปเร็ว ไปเร็วพวกเราไป คุณกง คุณ ว่าไงพวกหนู บอกลุงหน่อยสิว่าพวกหนูอายุเท่าไหร่นี่ ชื่อซูซูค่ะ อายุ4 ขวบ จริงเหรอเนี่ย คุณลุงคะ คุณลุงไล่คนเลวพวกนั้นออกไป คุณลุงต้องเป็นคนดีใช่ป่ะ ได้โปรดช่วยแม่ของหนูด้วยนะ โอเคเปล่าอ่ะ อุ้มปั๊บ คุณนายทั้งสอง ฉันต้องการช่วยซีเย่เนี่ยโปรดนำทางด้วย แม่คุณอยู่ที่นี่นะ ฉันจะไปกับคุณกงเอง ระวังตัวด้วยนะลูก เอาละพวกเด็กๆอยู่ที่นี่นะ ต้องเชื่อฟังด้วย แล้วฉันจะไปช่วยแม่ตัวเองเข้าใจเปล่า ค่ะ โอเค ไปเลยเร็ว ขอโทษนะครับ ข้างในนี้มันอันตรายมากนะ อาจจะมี after shock อยู่เพราะฉะนั้นจึงเข้าไปไม่ได้ครับ แม่ของเด็กๆพวกนี้หายนะครับ แค่ตามหาใกล้แม่น้ำเอง ไม่เป็นไรหรอกครับ ไม่ต้องกังวลนะครับ พวกเราจะไม่เข้าไปใกล้แน่นอน เอาละ งั้นระวังอย่าลงไปในแม่น้ำนะครับ ไปได้ครับ เอาละ ค้นหาอย่างระมัดระวังและรอบคอบ อย่าพลาดแม้แต่สถานที่ใดสถานที่หนึ่งเข้าใจไหม ครับ กระแสน้ำตอนนี้มันเร็วและแรงมาก โถ่ย เมื่อมีชีวิตอยู่ก็ต้องเห็นคน เมื่อตายก็ต้องเห็นศพหาซะ คลิปนี้ถ้ามันค้างอีกผมจะขอเป็นคลิปสุดท้ายแล้วนะครับที่จะลง แล้วผมก็จะขอเปลี่ยนแอปที่จะตัดต่อนะเพราะว่ามันค้าง แค่นั้นแหละครับที่อยากจะชี้แจง